นะฮะวันนี้เรามาเจอกันใน อี พี ที่ สิบเอ็ด เป็น อี พี ที่อาจจะไม่ค่อยเห็นมีใครพูดกันเท่าไหร่ ก็จะส่วนใหญ่จะพูดเรื่องถ้าบัญชีการเงินภาษีก็จะพูดเป็นตัวเงินนะครับ
อืม
วันนี้เราจะมาแตะกันด้วยเรื่องอะไรครับพี่หนอมครับ
มาคุยเรื่องสินค้าคงเหลือครับ หรือว่าสต็อกครับผม นี่จัดการสต็อกยังไงไม่ให้ต้นทุน่จม
นี ครับผม
ตัวอย่างอันนี้เขาชื่ออ่านชื่อดีๆนะครับ อ่านอย่าอ่านผิดนะครับ เขาชื่อปายูสนะครับ เขาทำปลาร้าบรรจุกระป๋องขายครับ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีลูกค้าซื้อปลาร้าบรรจุกระป๋องเยอะมาก รายได้มากกว่า ห้า ล้าน แน่นอนว่าถ้า
อืม
โอ้โฮ
ติดตามกันมาก็จะรู้ว่าปายูสเนี่ยต้องจดแวตอยู่แล้วเนาะทำธุรกิจรายได้เกินล้านแปดแล้ว
อืม
ครับผม
ก็ไม่ยกเว้น ยังไงก็ต้องจดแวต คิดแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากลูกค้าทุกครั้ง อันนี้ถูกต้อง แต่ว่าขายดีมากแล้วก็นับเงินไม่ทัน ก็เลยไม่ได้สนใจเรื่องที่เป็นปัญหา
โอ้โฮ
นั่นคือสต็อก
ครับผม
ครับ
โอ
อื้ ม
สต็อก มาจนเวลาผ่านไปฮะ ปายูสรู้ตัวอีกทีฮะ สินค้าหรือสต็อกเนี่ยมันหายไปจากรายงาน ถามคำถามคือตัวปายูสเองเนี่ยจะมีปัญหาอะไรบ้าง แหม เวลาอ่านชื่อนี่ตื่นเต้นมากครับ
อืม อย่างแรกอะต้องบอกไว้ก่อนว่าจริงๆอะพอเรามีสินค้าหรือว่ามีสต็อกอะค่ะสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือจัดทำรายงานสินค้าคงเหลือเนาะแต่ทีเนี้ยการจัดทำรายงานสินค้าคงเหลือมันอาจจะไม่พอเพราะว่ารายงานสินค้าคงเหลือมันก็เป็นแค่ตัวเลขนะเราก็ควรจะต้องไปตรวจนับสินค้าตัวเนี้ยเป็นเป็นประจำด้วยนะคะทีนี้พอเราตรวจนับแบบไม่เป็นประจำแล้วกันรู้ตัวอีกทีเนี่ยสินค้ามันหายไปนะถ้าในเชิงบัญชีอะเราก็ต้องไปสืบหาว่าเฮ้ยมันหายไปเพราะอะไรหลักๆแล้วอ่ะอาจจะโดนขโมยก็ได้โดนยักยอกก็ได้นะคะหรือว่าอีกทางกลับกันก็อาจจะแบบเกิดจากการที่เราแบบเอ้ยบันทึกบัญชีผิดพลาดหรือว่าลืมบันทึกรายการขายไปอะไรเงี้ยพอเราตรวจเจออ่ะก็ค่อยมาปรับปรุงนะคะแต่ถ้าเราอ่ะไม่เคยนับสต็อกเลยอะค่ะเวลาที่เราแบบเหมือนเอารายงานสินค้าคงเหลือมาใช้อ่ะการตัดสินใจของเราอ่ะมันก็ค่อนข้างจะผิดพลาดเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่ข้อมูลจริงที่มันถูกต้องนะคะส่วนในฝั่งภาษีอ่ะการที่สต็อกหายหรือว่าสินค้าขาดจากรายงานนะคะก็คือว่าความซวยจะบังเกิดและมันจะมีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องเราถ้าสมมติสินค้าขาดจากรายงานเนี่ยในทางภาษีเขาจะถือว่าเป็นการขายสมมุติธุรกิจจดแวตนะคะ
อืม อือฮึ
อืม
สินค้าขาดปุ๊บเท่ากับขายนะคะพอขายเสร็จพอพอการขายเกิดอะค่ะมันก็ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มไอ้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยค่ะเราก็ต้องไปนำส่งกับสรรพากรซึ่งวิธีการคำนวณก็คือต้องใช้ราคาตลาดของสินค้าตัวเนี้ยคูณกับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็เอา เจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยไปนำส่งกับสรรพากรอืมมันก็จะมี
อื้อฮือ
อืม
เรื่องของ
โอ้โฮ
อ่าเงินทองมาเกี่ยวข้องตรงนี้ใช่
ครับ
ครับ ไปกันต่อครับ
แน่นอน
เรื่องของ A useless
ไปกันต่อครับ ประยุทธ์ของเรานะฮะ
นะครับ
ครับผม
ครับผม
ลงทุนนะ ปีแล้วขายดีใช่ไหมครับ เมื่อกี้เราคุยกันยอดมันเยอะมากเลย ปีนี้ประยุทธ์บอกขอเลย
อืม
ตุนไว้เต็ม ขอเก็บปลาร้ากระป๋องไว้เต็มร้าน แต่พลาดฮะ
นี่
พลาด เป็นประยุทธ์นี่เป็นคนที่คิดอะไร พลาด พลาดบ่อยมาก อืม
อ๋อ
ลูกค้ากลับไปนิยมปลาดิบมากกว่า
อืม
คือบางทีเขาคิดแบบขายดีปีแล้ว อ่า ไม่ดันสต็อกหาย ปีนี้จะตุนเต็มที่เลย ลูกค้าบอกไม่เอาแล้วไปกินปลา
อ
อืม
ดิบ
า
อ่า แบบปีนี้ไม่เอาปลาร้าเท่าไหร่
นี่
ประยุทธ์ก็เลยกลุ้มใจว่าเงินลงทุนที่
น่า
ที่เอามาเนี่ยจะจมในสต็อก เริ่มแบบ เฮ้ยมัน
เออ
อืม
มัน มันสินค้าคงเหลือมันเยอะอะ ทำไงดี
ครับ
คำถามที่ ที่ ที่ประยุทธ์ต้องถามต่อก็คือว่า แล้วเขาจะเริ่มวิเคราะห์ตัวเลขยังไง อันนี้คือประเด็นว่า
อืม
อืม
มันจะรู้ได้ไงว่ามันตุนไว้มากไป แล้วมันจะจมไหมหรือไม่จม ต้องดูอะไรแบบไหน
อ
อืม
เนี่ยครับ นี่คือสิ่งที่เป็นปัญหาครับ
า
ก่อนไปดูตัวเลขนะคะ อยากจะแบบพาทุกคนมาทำความเข้าใจภาพภาพนี้ก่อนนะคะ ภาพภาพนี้จะเป็น process ของการแบบกำเนิดขึ้นของสต็อกสินค้า แล้วก็การจากไปของสต็อกสินค้านะคะ เวลาที่เรามีสินค้าเนี่ย ไม่ว่าเราจะซื้อมาเพื่อขายนะคะ หรือว่าซื้อมาเพื่อผลิตนะคะ มันก็จะมีกระบวนการที่เราจะต้องแบบเหมือนเก็บสินค้าไว้เพื่อรอขาย ไอ้กระบวนการระหว่างที่เรามีสินค้าเข้ามาในคลังนะคะ จนกระทั่งรอขายเนี่ย เราจะเรียกว่าสินค้าคงเหลือ ซึ่งมันก็จะเป็นสินทรัพย์ของกิจการนะคะ ทีนี้พอเราขายเสร็จกระบวนการนี้ก็จบไปปุ๊บ
อืม
การเป็นสินค้าคงเหลือก็จบไปนะคะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นต้นทุนขายทันทีนะคะ ซึ่งมันก็จะมาพร้อมๆกับรายได้ ตัวต้นทุนขายตัวนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายในงบการเงินนั่นเองนะคะ
อืม
ทีนี้เวลาที่เราจะดูว่า เอ๊ะ เรามีสต็อกจมอยู่หรือเปล่า หรือว่ามีเงินทุนจมอยู่ในสต็อกเยอะหรือเปล่านะคะ ให้ดูตัวด้านซ้ายมือเป็นสีเหลืองๆนะคะ ยิ่งเรามีแบบ ตัวสีเหลืองๆเยอะๆมากเท่าไหร่นะคะ ก็คือสินค้าคงเหลือเยอะเท่าไหร่นะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับ ด้านเขียวๆนะ ก็คือสัดส่วนของต้นทุนขายเนี่ย แสดงว่าเป็นสัญญาแล้วแหละว่าต้นทุนเนี่ยมันกำลังจะไปจมอยู่ในสต็อกเยอะเกินไป เพราะว่าเราเก็บสินค้าไว้เยอะเกินนะคะ ขายไม่ได้สักที
ก็เรียกว่ามันเหมือนเป็นเส้นคั่น อย่างเงี้ยนะ ว่าถ้ายังไม่ขายก็อยู่ยังฝั่งนี้
ใช่
กลายเป็นสินค้า
ใช
ยังเป็นสินค้าคงเหลืออยู่นะ
่
มองในมุมหนึ่งก็เป็นสินทรัพย์นั่นแหละ
ใช่ค่ะ
มันก็อยู่ในช่องสินทรัพย์
ใช
แต่ก็คือทุนที่จมอยู่
่
เพราะมันยังไม่แปลงออก่ไปเป็น
ใช
เป็น เป็นสินค้าที่ขายออกไป แต่ถ้ามันแปลงข้ามเส้นมาปุ๊บ
ใช่
อ๋อ มันจะกลายเป็นต้นทุนขาย ซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้เรามีรายได้เข้ามาด้วยนะ
อืม ประยุทธ์เนี่ยก็เลยลองไปดูรายงานสินค้าคงเหลือที่ทำอยู่นะคะ ตอนสิ้นปีนะคะ เปรียบเทียบกัน สอง ปีค่ะ ว่า ปี หกสาม เนี่ยมีอยู่ สาม ล้านนะ แล้วก็สินค้าคงเหลือเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น หก ล้านในปี หกสี่ นะคะ เก็บตัวปลาร้าเยอะเกินไปนะคะทีนี้พอมาดู
อืม
อืม
ยอดขายนะคะ ยอดขายเนี่ยลดลงนะคะ จาก ห้า ล้านในปี หกสาม นะ เหลือ สี่ ล้านในปี หกสี่ นะคะ แล้วก็มีเพิ่มเติมนิดนึง เขาบอกว่าสินค้าทุกตัวเนี่ยมีต้นทุน แป ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย ทีนี้
โอ้
เราก็มาถามทุกท่านต่อว่า เอ๊ะ แล้วอย่างเงี้ยแปลว่าต้นทุนจมจริงหรือไม่นะคะ จริงๆแล้วคอนเซปต์เหมือนที่เราบอกไปเลย ก็คือว่าลองเปรียบเทียบกันค่ะ ว่าในปีที่แล้วกับปีนี้เป็นยังไงนะคะ
ใช่ ครับ
อืม
อ่ะ ในปี หกสาม
ครับ
เนี่ยมี สาม ล้านนะคะ ปี หกสี่ มี หก ล้านเนี่ยมันเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คิดเป็นสัดส่วนง่ายๆเนาะ
อืม
แล้วก็สำหรับการขายสินค้าออกไปเนี่ย
ครับ
เราขายได้น้อยลงจาก ห้า ล้านเหลือ สี่ ล้านนะคะ ก็ลดลงแบบ
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าพอขายได้น้อย
อืม
ต้นทุนขายมันก็น้อยลงด้วยเป็นสัดส่วนใกล้ๆกันนะคะ ก็คือ
ครับ
จาก สี่ ล้านลดไปเหลือ สามจุดสอง ล้าน ก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้พอเรามาเปรียบเทียบกันนะคะ ที่เราบอกว่าลองดูเปรียบเทียบระหว่างสินค้ากับตัวต้นทุนขาย สอง ตัวนะ ถ้าสินค้ามันหลอดสีส้มอ่ะมันเพิ่มมากขึ้น ก็คือหลอดสินค้ามันเพิ่มมากขึ้น แต่ไอ้หลอดต้นทุนขายอ่ะมันลดลงนะ หรือว่าอาจจะเพิ่มขึ้นในสัดส่วนที่น้อยนะ อันเนี้ยแสดงว่าเป็นสัญญาณว่าสินค้าเราอ่ะหมุนเวียนช้าแล้วนะคะ ซึ่ง
อืม
อืม
อันเนี้ยก็บ่งบอกว่าเงินที่เคยจ่ายออกไปเพื่อซื้อสินค้าเพื่อซื้อวัตถุดิบเพื่อซื้อแบบปลาร้านะคะ อันเนี้ยจมอยู่อยู่ในสินค้าคงเหลือของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ
จมแล้วทำยังไงดี ก็เลยเก็บสต็อกไว้น้อยๆที่ สองแสน ก็พอ นี่คิดไว้เลยนะ เอาแค่ สองแสนพอ
เออ
แล้วก็
อืม
แต่ว่าพอมันเก็บน้อยเนี่ย มันต้องมีการสั่งสินค้าล่วงหน้าจากฝั่งแม่น้ำโขงปลาร้าจับปลาทำอะไรพวกเนี้ย
อื
มันต้องมีการเตรียมให้พร้อมส่งเนี่ยประมาณ
ม
สิบห้า วัน
อืม
เขาไปดีดตัวเลขมาตัวเลขหนึ่งนะบอกว่า
เออ
อุ้ย เนี่ยแต่ว่ามาดูข้อมูลเนี่ย ปลายูสเนี่ยมีต้นทุนขายสินค้าเฉลี่ยวันละ หมื่นสองพัน อ่า พอมีตัวเลขแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นคำถามต่อว่า
อืม
เอ๊ะ ถ้าเราเห็นตัวเลขประมาณนี้เราคำนวณได้ไหมว่าควรจะสั่งซื้อสินค้าเมื่อไหร่ดี
วิธีคำนวณจุดสั่งซื้อสินค้ากันนะคะ คือจริงๆแล้วอ่ะคอนเซปต์ของมันอ่ะคือเราแบบไม่อยากจะมีสินค้าเยอะจนเกินไป หรือว่าไม่อยากจะเก็บสินค้าไว้น้อยจนเกินไป เพราะว่าถ้าเก็บน้อยไปปุ๊บอ่ะของยังไม่มาเราก็จะไม่มีสินค้าไว้พอขาย ฉะนั้นเราก็จะเสียโอกาสในการขายอีกนะคะ เพราะนั้นวิธีที่เราจะคำนวณจุดสั่งซื้อนะคะ
ครับ
ก็คือจุดที่แบบช่วยเตือนเราว่าเราจะสั่งซื้อสินค้าในรอบถัดไปเนี่ยมันคือจุดไหนนะ คำนวณกันอย่างนี้ก็คือว่าสินค้าขั้นต่ำที่เราคิดว่าจะกันไว้มีเท่าไหร่นะคะ
อืม
แล้วก็บวกกับ lead time นะคะ โดยคำนวณเป็นจำนวนเงินเนาะ ก็คือว่าจำนวนวันที่ใช้ในการสั่งซื้อ อย่างตัวอย่างเนี่ยเราบอกว่าเราต้องรอตั้ง สิบห้า วันเนี่ยในการสั่งซื้อนะคะ แล้วแต่ละวันเนี่ยมันมีต้นทุนสินค้าที่เราต้องใช้ขายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เราก็คูณเข้าไปนะคะ ฉะนั้นเนี่ย
อือฮึ
ถ้าเรามี อ่า lead time สิบห้า คูณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแล้วปุ๊บ ก็จะได้ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท เอาไปรวมกับไอตัวสินค้าขั้นต่ำที่กันเอาไว้ สองแสน นะคะ
ครับ
ก็จะได้ ส มแสนแปดหมื่น บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อไรก็ตามที่สินค้าคงเหลือของเราเนี่ยลดลงมาจนถึงเลเวล สามแสนแปดหมื่น เนี่ย พี่ประยุทธ์เนี่ยต้องจะต้อง ยกหูโทรศัพท์โทรไปลุ่มแม่น้ำโขงเลยบอกว่าสั่งซื้อปลาร้าเพิ่มนะคะ
อืม
อืม
อา
นั่น